เอาก็เหลืออยู่แค่สองกลุ่มโอ้แย่งกันเข้ารอบโดยตรงทั้งสองกลุ่มเลยด้วยนะ
คู่เลยใช่ไหม
สองคู่เลยอ่ะโอ้โห
สามคู่เลยรวมคู่เมื่อกี้นี่
ใช่แย่งกันเข้ารอบโดยตรงเลยอ่ะ วัยรุ่นทุนน้อยกับมาเตะเล่นเพราะว่าแพ้มาทั้งคู่ แล้วคู่สุดท้าย PTK กับสตาร์ก็แพ้มาทั้งคู่โอ้โหแย่งกันเข้ารอบทั้งสองทีมเลยทั้งสองคู่ต่อจากนี้เลย
ไอ้สตาร์เหมือนมันมาส่งเล่นๆไอ้เบอร์7อะทำคอนเทนต์
เออ <laughs> ผมได้เซลอยู่ <laughs> เพื่อนเตะบอลมาถ่ายรูปเตะในสนาม
แจ็คก็เสี่ยงเลย ไปเสี่ยงเลยลูก7คนแรกลงรอในสนามอีกคนนึงไม่ได้เสี่ยง ที่เหลือออกมาลูก
<laughs> ต่อเลยต่อเลย
เอาบอลกลับมาคืนด้วยนั่นไปเตะไปไปเก็บเลย บอลเก็บเองลูกใครเตะออก
<laughs> เออ เออ
บอลต้องไปเก็บเองนะถ้าตอนแข่งขันเดี๋ยวพี่จะไปเก็บเอง
<laughs> เออ
ลงหน่อยน้องๆลงหน่อยน้องๆ
เออ เออ
น้องๆลงหน่อยน้องๆ
มีโอกาสก่อนด้วยนะเมื่อกี้นะทำไม่ได้เอง เอาละครับต่อมาครับโอ้โหมีดราม่ากันได้เห็นแล้วครับสำหรับคู่เมื่อกี้นี้ฮะ เอาละสิครับคู่นี้เหมือนกันนะครับหากเสมอในเวลาในจุดโทษทันทีเหมือนกันครับคู่นี้ฮะ เพราะว่าเป็นการแย่งกันเข้ารอบโดยตรงครับ คู่นี้ก็เหมือนกันครับหากเสมอในเวลาในยิงจุดโทษทันทีครับ วัยรุ่นทุนน้อยกลับมาเตะเล่นๆครับ วัยรุ่นทุนน้อยกลับมาเตะเล่นๆครับเสมอในเวลาจุดโทษครับแย่งกันเข้ารอบโดยตรงครับคู่นี้ ยาวกันไปแน่นอน
ขายก่อน
ต่อได้ครับตอนนี้โอ้ระวังระวังระวัง
กล้าสูงโพดตามมา
ระวังครับ
ยกเลยยกแล้วยกแล้วบาส
<laughs>
เสียไป มิกวิ่งวันมิกนั่นแหละ ที่เล่นง่ายสองฝั่ง ขอนั่งเทียน รอดิ ไว้พี่ มือเล่นไป
เมาท่อมมาเตะ
เย่เย่
ยิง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 ตายแล้วยิง
เว้ยเอ้ย
เอาไปดิโอ้ก็ตายอย่างรั่วเลยเมื่อกี้นี่แหละ จะไปช็อต
กูบอกที่มึง
บอกแล้วมีที่ตั้งท่อมเมาไอ้เหี้ย คนเมาเลย โบ้นี่เป็นประตู
เดียวก่อนเดียว ไว้มีเก็บเอามี
มีเก็บเอา ชนไปชนไปไว้
ไปไป
มีไปเลยมีไปมีไปมี ไป
มิก
ไปพี่บอล
ไอ้มิก
เรียบร้อย
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน โจโจ มีเดือนมีเดือนคนตัว นั่นแหละ ไอ้อย่างนี้จ่ายบอลไม่ติดจริง
<laughs> มีบ่นกันแล้วตอนนี้ครับเอาละสิครับสกอร์แบบนี้เกมมันตึงๆ
อีก
ต่อครับต่อระวังครับระวัง
ไปเลย
ระวังครับระวัง
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวมันขึ้นสูงหลายเดี๋ยว ไว้เพียง
เฮ้ยจะยกจะยก
มีวิ่งเก็บเอามีวิ่งเก็บเอา นั่นแหละเอามีเอา
พ่อเอาไว้อย่ายก
มีตามลงมี
ระวังครับระวัง
ไม่เปิดไม่เปิดมีขาช่องหนึ่ง
นิวลงไปบอลก่อนนิว สวยลองเลย
โอ้
โอ้ยแกะโอ้ยอยู่เรื่อยๆพี่
โอ้ยบ้านมึงยังไงเอาไปเอาไป
มีบอกฝากด้วยครับบอกไอ้ก้าวเอาหน่อยครับแม่ ไอ้ก้าวทีมไหนแล้วครับตอนนี้ครับมาต่อกันครับ เอาได้ ไปต่อได้ครับตอนนี้
บีมเปลี่ยน
เอาได้
อย่านาบีมเปลี่ยนมาตอนนี้
ยกยาวยาวมาครับ
บอลลง
ขอขึ้นหลังไป
ลันเลยบีม
ไว้เลยพี่ ไว้เลย
โอ้ย ระวังครับระวัง ขอโทษขอโพยกันแล้วครับ โอ้ยชนเสาครับ เกือบไม่ได้มาเล่นๆแล้วแบบนี้
เก็บเบ้าเก็บเบ้า
วัยรุ่นทุนน้อยครับ สีเสื้อนี่เหมือนกับยูเวนตุสเลยครับ
มาเดือน
โยกแม่ไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับ อุ้ย แม่ตอนนี้นี่เกมตกแย่งกันเข้ารอบโดยตรงมันก็สนุกแบบนี้แหละครับ พยายามให้ดูครับตอนนี้
บีมบีมบีม สวยไป
ระวังครับระวัง
เลยตัดเลย โอ้ยก้า
วัยรุ่นทุนน้อย วัยรุ่นทุนน้อยครับ
ตามเอาตามเอา
ระวังครับระวัง โอ้โห ตอนนี้กราฟิกเริ่มมาแล้วครับ
พี่ไปเลยพี่ไป
กระบอลไก่แรกๆใจเย็น ไหว ไปตัดเลย
ลองเลย
โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ
สวยสวยสวย เอาใหม่เอาใหม่
นิ้วตามมานิ้ว สองตัวยิง บัดอย่ายิง
นั่นแหละ
นิ้วบอลลงยิง
นิ้วชนเลยชน นั่นแหละ
เอาไงครับตอนนี้โอ้โห เกมมันตึงแล้วตอนนี้ฮะ มันจะสนุกตรงนี้แหละครับพอเราลุ้นกันเข้ารอบโดยตรงฮะ ไม่ใช่ว่าแย่งที่หนึ่งที่สองนะเป็นการแย่งกันเข้ารอบโดยตรงครับ
สวย
เยี่โอ้ยควาย
ทำอะไรเยี่เยี่ทำอะไรเยี่ ได้หมอนตายเยอะมีอ่ะ
อยากนอนอยากนอนอยู่ บีมกดบีมกดกดไปกดไปกะ กะตัวนี้นะ
มาได้
ไปเออ
แล้วโอ้โห
นี่นี่ยอดนี่ นี่สวย นี่
โดนไม่โดนไม่ได้ครับโอ้โห เกมนี้รู้ตรงนี้แล้วครับตอนนี้
ล็อกเลยเอาล็อกเลยเอา ไปไป ไป
นี่ละนี่ละ
มาแล้ว โอ้ โห ไม่ได้ครับ
เน็ต แต่ว่า
อ่ะมาต่อครับ
ใจ เยอะใจไปยัง
โอ้โห
บีม
เอาละสิครับตอนนี้
เฮ้ยบีมขวาขวาเออหาเอาริมเตียน ไป เดินเลยเดินเลย
แล้ว
ไปต่อได้
นี่ตัดบอล
โอ้ เล่นหนักอะไรครับตอนนี้ครับ โอ้โห กองเชียร์นี่ก็เนื้อโอ้โหบิวกันแรงหนักแล้วตอนนี้
เนียวลงช่วยก่อนเนียว
ต่อบอลครับจังหวะนี้
ยกมาแล้วจังหวะนี้เก็บได้ครับวัยรุ่นทุนน้อย
ยี่ให้ดิเออ
เฮ้ยสวย
วัยรุ่นทุนน้อยยังไง เอาสิครับ
จะโม่จะโม่ ยิงออกไปเนี่ย
มาต่อได้ครับ
เนี่ยตามมาก่อนเนี่ย
ทุ่มเข้ามา เก็บไว้ได้แล้ว เอาสิครับ ต่อ ไหม มาเล่นๆมาเล่นๆมาเล่นๆแล้วโดนผู้เล่นของวัยรุ่นทุนน้อยออกไป กรรมการให้เป็นบอลของมาเล่นๆครับ มาเล่นๆโอ้โห ระวังครับระวัง มาต่อไหม
ขวาขวา บาสบาสบาสทิ้งบาส เมตรกลางเมตร
ระวังครับระวังครับ แล้วโอ้โห ข้ามคานครับลูกนี้ ไปต่อได้ครับ
เร็วไปอยู่กับมันตรงกลางก่อนเร็ว ถอยหลังจ้า
คู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมไว้เลยนะครับคู่ต่อไปครับเป็นการลุ้นกันเข้ารอบโดยตรงเหมือนกันครับ PTK พบกับ Star X เด็กอิงครับ PTK เด็กหลังศาลครับพบกับ Star X เด็กอิงฮะในคู่ต่อไปนะครับเตรียมความพร้อมเลยครับ ต้องบอกว่าแย่งกันเข้ารอบโดยตรงอีกทีมฮะโอ้สนุกแล้วครับแบบนี้แต่ละทีมแต่ละสายหม่งโชงมาครับ แหมข้ามศีรษะจังหวะนี้ เก็บได้ไหมเก็บแล้วหักเข้ามาแม่ไม่ผ่านครับ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ แล้วแม่ไม่ได้ครับจังหวะนี้
มันนั่นฆ่ากูอย่างเดียวไม่ให้กูมา
เอาเลยครับตอนนี้ฮะโอ้โห กระตุ้นนะต้องกระตุ้นกันแล้วครับตอนนี้ฮะ
เอาดิ
มาแล้ววัยรุ่นทุนน้อยวัยรุ่นทุนน้อยแม่เอาอยู่ครับ มาเล่นๆก็พยายามบุกเขาก็ได้นะแม่ต้องบอกบุกเขาใส่เหมือนกันครับแต่ยังทำไม่ได้นะครับ มาได้ อู้ระวังครับระวัง ระวังครับระวัง แล้ว ฟาว
ระวังดิ
กรรมการให้เป็นฟรีคิกของมาเล่นๆครับ คู่ต่อไปครับ PTK เด็กหลังศาลพบกับ Star X เด็กอิงครับในคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับ
น้อย
ขว้างมาครับ ยกยาวยาวมาแล้วทันไหมทันไม่ทัน
มันเดียวเย่ พี่น้องเที่ยวจอมได้ตัวนี้ พี่น้องเที่ยวจอม นี่แหละไอ้กันไม่เหมือนหน้าเหมือน โอ้
พ่อ
ยี่กันเหมือนพี่น้องเที่ยวจอม
ไม่ทำไมพูดทำไม
ไอ้ตะมา
ใช่เหรอ
ตอนเด็กผมไอ้เหี้ยตายไปไม่มูแก่กว่ายี่ขา
เที่ยวลงมา ไอ้ยี่มันด่ามึงอะไอ้นั้นด่า
สอนแล้ว
มันคิวจอม
พี่นกขี้โอ เย้
โอ้ย
โอ้โหเซฟได้เมื่อกี้ดี คือว่าพลังมาอีกเพียบเลยครับ เสมอในเวลาจุดโทษทันทีเลยครับคู่นี้นะฮะเสมอในเวลาในจุดโทษนะฮะฉะนั้นนี่
ไว้ยิงไปเลยยิงยิง
เตรียมเลยนะครับ
มาเร็วๆไปเลยเร็ว
โอ้ย
รออะไรล่ะนั่นแหละ
แล้ว
บอกแล้ว
เอาหน่อย
รอบต่อไปเตะตอนไหนรอบต่อไปครับเตะต่อเลยครับอีก ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
เร็ว
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนี้จะเตะต่อในรอบที่สองแล้วครับ
ตัว
รอบที่สองนะฮะ
เอายิงแม่งหมดเลย
รอบที่สองโอ้ย
นั่นแหละ
สวยสวยลงมาลงมา
ลงมาเร็วลงมาเร็ว
โลโล โลโล โล รอบที่สองนี่เตะอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เขาน่าจะเตะปัก เพราะว่าผมเปลี่ยนฐานเมื่อกี้ใหม่ๆอยู่
เด็กกูกากเหมือนกันเพื่อน
ได้ดังเลยใช่ไหม
ใช่
เอาไอ้เหี้ยวันนี้กูจ่ายเขายี่ นี่ เนี่ยไปเร็วไปเลย
โลโลโล
ไม่ ทำเหี้ย
ต่อครับ
นี่อะไรลูก
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
อย่าไปคงอย่าไปเครียดครับ ไปอีก
ไปแล้ว
โล ปลั๊กไฟมีการตีปลั๊กไฟ
ยิงเลย ยิงระยะนี้แหละเข้าแน่นอน
เดี๋ยวปลั๊กไฟให้หน่อย
ขอดูดูขอดูดูครับ
ปลั๊กไฟให้หน่อยครับ
ตาเรื่องกินตัวหนึ่ง
ผู้นำไปไหนวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยบอลถามนะมึงบุกดิ
เปิดขึ้นไปโค้งๆโดนเคลียร์ขึ้นมาเคลียร์
ให้ ไป
พูดนั่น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 อุตส่าห์เอาไว้ข้างหลังแล้ว <laughs> หล่นไปกี่ไม้เลยอาจารย์ไปวัน <laughs> อุตส่าห์มาไว้ข้างหลังแล้วนะเนี่ย โอ้กี่ไม้อะ
ตามึงวิ่งหนีไปไหนเรา
กระจัดกระจายเลย
เดี๋ยวมึงจับมึงไก่สัตว์เลย้
โอ ยตายเกือบ
เมียวิ่งนี่เลย เมียวิ่งเอาก่อน เอา วิ่งออก มาหลังยาว เดินเอาอีกเดินเอา
แม่พี่สวยอีก ไป
เจ็บเจ็บเจ็บเพื่อนเจ็บ เพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บ
มันไม่โดนได้ไงอ่ะ
โล โลโล เออ น่าจะปลั๊กไฟหรือใครติดปลั๊กไฟหรือเปล่า โอ้ไฟตัดเหรอครับ อืม เนี่ยมีบอกว่าเตะเล่นๆเดี๋ยวก็กลับนี่ทีมนี้น่ารักครับน้องๆน่ารักครับนี่บอกน้องๆน่ารักด้วย
มีเดินเอาเลยมีบอลตามตาเดินเอา
ต่อครับ
ตาเดินบนนะ ไปเลยบาส จะได้เคลียร์เนี่ย เคลียร์ทำไมจับเดินไปไหน
ไม่ นั่นแหละ นั่นแหละเอาไปนี่ มึงอะไปมาแล้วไม่
นั่นได้ลูกนึงเลย อีเดินคนนี้
ไม่บอดิเพื่อน
นั่นแหละไปมิ
ซ้ำก่อนซ้ำก่อนเอาอยู่
จะมึงเจ้าดีแล้ว
เย้
เดิน
ซ้ำซ้ำ 50 วิ50 วิ
โอ้ย เกือบได้ครับ
เรียนนี่นะเฮ้ย
เฮ้ยเดียน ต้องนี้นะ
ไปเองมีไปเอง มีไปเองดิ
<laughs> นี่
กล้าเรียนพี่ดู กล้าเรียนพี่ดู
เอาตาโยกสกิลเลยตา นาทีนี้แหละตาอีตาไปดู ตาไปดูหน่อย
โลโล
ไอ้มิวมาเติมไป
ตานะกล้านะเฮ้ยตากล้านะ
เว้ยโอ้ตา
อร่อยนี่ อร่อยปุ๊บ
เรื่องของเอ้ย